ร่วมด้วยช่วยกันเอาใจใส่เพื่อเชียงใหม่สดใสไร้มลพิษ กับรายการเชียงใหม่ฟ้าใส ทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ทางคลื่น FM 93.25 MHz FM 98 MHz และ AM 639 กิโลเฮิรตซ์
รู้ทันทุกสาธารณภัย รู้ทันทุกการรับมือกับรู้ทันสารพันภัย สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรู้ทันสารพันภัย ช่วงที่จะทำให้คุณนั้น สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านสาธารณภัย และสามารถที่จะป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของเชียงใหม่เราตอนนี้เราก็ผ่านพ้นช่วงอุทกภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูได้ครบ 100% แล้วแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าจ่ายเงินเยียวยากันอย่างต่อเนื่องเลยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับได้รับเงินเยียวยาได้ครบทุกครัวเรือนนะครับพูดถึงเรื่องของอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าใครติดตามข่าวสารจากทางเพจ Facebook หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็น เพจของปภ.เพจของจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงเพจของสวทเชียงใหม่ PRD ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าในช่วงอุทกภัยเนี่ยเราก็มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเรื่องของน้ำกันแทบทุกวันเลยแต่ว่าได้รับความสนใจค่อนข้างที่จะน้อยครับส่วนหนึ่งครับต้องยอมรับว่าเป็นผลมาจากการใช้คำศัพท์ทางเทคนิคหรือตัวเลขระดับน้ำที่อาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจและไม่สามารถที่จะ แปลงสารออกมาได้นะครับหรือว่าเอาไปพูดเอาไปบอกต่อกันเพื่อที่จะทำให้เกิด เรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านอุทกภัยแล้วก็การป้องกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของปริมาณน้ำฝนในหน่วยมิลลิเมตรระดับน้ำสูงสุดที่จุดวัดน้ำหรือว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำของแม่น้ำสายหลักนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการโพสต์ในอีกหลายข้อมูลเลยที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบกันเพราะฉะนั้นครับในวันนี้ครับ เพื่อทำความเข้าใจถึงความหมายแล้วก็ตัวเลขต่างๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมได้นำบทความของ BBC ไทยครับได้ไปสัมภาษณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐมาแจ้งอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะนำมาอธิบายให้ฟังครับว่าจริงๆแล้วนิยามความหมายของคำศัพท์ทางเทคนิคต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร คำแรกครับที่หลายๆท่านก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันบ้างก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนครับ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยเป็นหนึ่งในคำที่เรามักจะได้ยินมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราติดตามการพยากรณ์อากาศทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนในแต่ละจุดนะครับว่าจะมีฝนตกปริมาณกี่มิลลิเมตร ซึ่งเรื่องนี้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นั้นเนี่ยท่านก็อธิบายเอาไว้ว่าสำหรับไทยเราจะมี2หน่วยงานที่ติดตั้งถังวัดน้ำฝนตามจุดต่างๆในแต่ละพื้นที่นะครับก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า ปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นั้นเนี่ยท่านก็อธิบายเอาไว้ว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยถือว่าเป็นตัวชี้วัดหนึ่งครับที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะประเมินได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมหรือไม่และถ้าท่วมเนี่ยจะท่วมมากน้อยแค่ไหนเพราะฝนเนี่ยถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของการเกิดน้ำท่าเลยน้ำท่าเนี่ยก็คือน้ำที่ไหลบ่าบนผิวดินแล้วก็ไปรวมตัวกันเป็นน้ำที่ไหลในแม่น้ำนะครับอันนี้เรียกว่าน้ำท่าและถ้าปริมาณน้ำท่าเนี่ยมีมากเกินกว่าลำน้ำจะรับไหวก็จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นได้นั่นเองซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาได้มีการตั้งเกณฑ์ปริมาณน้ำฝนไว้4ระดับด้วยกันนะครับระดับแรกก็คือฝนตกเล็กน้อยครับ ฝนตกเล็กน้อยจะมีฝนตกปริมาณตั้งแต่ 0.1 มิลลิเมตรถึง 10 มิลลิเมตรอันนี้คือฝนตกเล็กน้อยครับ2ก็คือฝนตกปานกลางนะครับหรือว่า moderate rain นะครับคือฝนที่มีปริมาณตั้งแต่ 10.01 มิลลิเมตรถึง 35 มิลลิเมตรครับ 3 ก็คือฝนตกหนักหรือว่า heavy rain นะครับเป็นฝนที่มีปริมาณตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตรครับและ 4 ก็คือฝนตกหนักมากคือ very heavy rain เป็นฝนที่ตกปริมาณตั้งแต่ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปอันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคาดการณ์เนาะเวลาที่เราเข้าไปดูในเพจแต่ละเพจเนี่ยโดยเฉพาะเพจที่จะแจ้งเรื่องของปริมาณน้ำฝนเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าพื้นที่ไหนจะมีปริมาณฝนที่ตกหนักบ้างหรือว่าพื้นที่ไหนมีปริมาณฝนที่ตกในระดับเล็กน้อยนั่นเองก็จะทำให้เราสามารถเตรียมตัวได้ครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการระบายน้ำครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เห็นข้อมูลน้ำอย่างเช่นปริมาณการระบายน้ำที่สถานีวัดน้ำหรือว่าปริมาณน้ำปล่อยจากเขื่อนแต่อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านก็บอกต่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ทั่วไปเนี่ยแนะนำให้เราเนี่ยไปดูที่ปริมาณฝนก่อนครับเพราะจุดวัดน้ำฝนมีมากกว่าจุดตรวจวัดและแสดงผลของการระบายน้ำในลำน้ำและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่บนป่าเขาหรือว่าพื้นที่ลาดชันเนี่ยก็จะไม่มีข้อมูลการระบายน้ำที่ทำให้เราเนี่ยประเมินเหตุได้พื้นที่พวกนี้เนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาพื้นที่ลาดชัน ก็จะดูจากปริมาณฝนที่ตกนั่นเองถ้าเกิดว่าฝนตกเกินกว่ากี่มิลลิเมตรนะครับถ้าเกิดว่าวัดตามกรมอุตุเนี่ยถ้าตก 90 มิลลิเมตรขึ้นไปอย่างที่บอกไปข้างต้นก็ถือว่าฝนตกหนักมากก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำป่าหรือดินโคลนถล่มได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้เราก็ต้องมีการพิจารณาด้วยว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีกายภาพอย่างไรมีสภาพภูมิประเทศอย่างไรบ้างแต่ละพื้นที่ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักเท่ากันแต่มันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าฝนตกที่กรุงเทพเนี่ย60 มิลลิเมตร60 มิลลิเมตรที่กรุงเทพเนี่ยก็อ่วมแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของการระบายน้ำก็ทำได้ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่ากรุงเทพเองก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เรื่องของการทิ้งขยะตามลำน้ำต่างๆนี่ก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนไปตกที่จังหวัดตราดล่ะครับ จังหวัดตราดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีฝนเยอะอยู่แล้วซึ่งคนตราดเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าฝนตก60มิลลิเมตรเนี่ยก็อาจจะเฉยๆเพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่จะมีสภาพพื้นที่รองรับน้ำที่แตกต่างกันไป ทีนี้มาดูกันอีกคำหนึ่งก็คือเรื่องของการปล่อยน้ำจากเขื่อน สำหรับการปล่อยน้ำจากเขื่อนถ้าเกิดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าชาวเชียงใหม่หลายท่านก็น่าจะไป search ดูข้อมูลการปล่อยน้ำจากเขื่อนปล่อยเท่าไรนะครับน้ำล้นสปินเวย์เป็นอย่างไรนะครับเรื่องนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐก็อธิบายเอาไว้ว่าน้ำที่ปล่อยผ่านทางระบายน้ำของเขื่อนเนี่ยเขาจะมีทั้งท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมนะครับหรือว่า River Outlet ทางระบายน้ำล้นใช้การหรือว่า Service Spillway นะครับแล้วก็ทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินคือ Emergency Spillway นะครับแล้วก็น้ำที่ปล่อยผ่านทางประตูระบายน้ำก็จะมีหน่วยของอัตราการไหลนี่แหละครับเป็นหน่วยปริมาตรของน้ำต่อ1หน่วยเวลาหมายถึงช่วงเวลาหนึ่งๆเนี่ยก็จะมีปริมาตรน้ำ ไหลผ่านณจุดที่เขาตรวจวัดอยู่เท่าไหร่นั่นเองอย่างเช่น100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็หมายถึงใน1วินาทีเนี่ยจะมีน้ำไหลผ่านจุดนี้100ลูกบาศก์เมตรเป็นต้นนะครับเช่นเดียวกับปริมาณน้ำที่ยกตัวอย่างที่ปรากฏในข่าวการเตือนภัยต่างๆเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปก็จะมีทั้งปริมาณน้ำหรือว่าอัตราการไหลที่ปล่อยผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับหากระบุว่าปล่อยน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็คือ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือในแต่ละ1วินาทีเนี่ยมันมีน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาด้านท้ายน้ำของเขื่อนจำนวน 2,200 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวเลขนี้ครับจะมีความสัมพันธ์กันกับความสามารถในการรองรับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่จุดต่างๆด้วยนะครับ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐเนี่ยก็ได้มีการนำแผนผังการระบายน้ำของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.เอามายกตัวอย่างครับอย่างเช่นการระบายน้ำที่อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาทนะครับก็มีการระบุตัวเลขอัตราการไหลของน้ำที่ไหลผ่านจุดนี้ได้มากที่สุดที่อำเภอสรรพยาเนี่ยไม่เกินการไหลล้นตลิ่งหรือว่า เต็มจุลำน้ำ นะครับอยู่ที่ 2,730 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าการตรวจวัดณเวลา 9 โมงของวันที่ 8 ตุลาคมปี 67 ที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวเลขที่ไหลเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็คือ 2,199 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเกิดว่าตัวเลขการไหลจริงมีค่ามากกว่า 2,730 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็หมายถึงว่ามีน้ำเนี่ยมันเกินกว่าความสามารถในการรับน้ำหรือว่าการระบายน้ำของแม่น้ำณจุดนั้นแล้วและหลังจากนั้นน่ะก็จะเป็นการเริ่มไหลล้นตลิ่งไปท่วมพื้นที่ข้างเคียงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของระดับน้ำที่จุดวัดน้ำนะครับหลายคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะวัดจากตรงไหนรู้ยังไงว่าน้ำจะเอ่อท่วมหรือไม่นะครับในเหตุน้ำท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ที่ผ่านมาประมาณวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาครับหนึ่งในจุดที่ จะเห็นได้ชัดเจนว่าสื่อเนี่ยจะมีการนำเสนอมากที่สุดเลยก็คือระดับน้ำของแม่น้ำแม่ปิงที่สถานี P1 สะพานนวรัตน์นะครับซึ่งในวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วง 6 โมงเย็นระดับแม่น้ำปิงสถานี P1 สะพานนวรัตน์ระดับน้ำขึ้นอยู่ที่ 5.29 เมตรอันนี้ก็คือการยกตัวอย่างเนาะนอกจากนี้ข้อมูลน้ำที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการบอกชัดเจนว่าระดับตลิ่งของแม่น้ำปิง ตรงจุดสะพานนวรัตน์หรือจุดวิกฤตคือเท่าไหร่ซึ่งในที่นี้ก็คือระดับตลิ่งที่เขาแจ้งเอาไว้เนาะสำหรับสะพาน P1 เนี่ยอยู่ที่3 เมตร 70นั่นเองนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็สามารถที่จะบอกถึงความจุลำน้ำได้ด้วยนะครับซึ่งก็คือน้ำที่ไหลเต็มที่ไม่ล้นตลิ่งเนี่ยจะมีอัตราอยู่ที่405 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย หากระดับน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำจริงเกินตัวเลขดังกล่าวนะครับเกินตัวเลขที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยน้ำก็จะเอ่อออกมาแล้วก็ท่วมพื้นที่โดยรอบนั่นเองนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในข่าวส่วนใหญ่เขาจะเขียนว่าสถานี P1 มีความลึกน้ำ5 เมตรก็เลยทำให้คนที่เขาไม่เคยติดตามเรื่องน้ำเนี่ยคิดว่าอาจจะมีความสูงจากน้ำเหนือพื้นดินถึง5 เมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเขียนว่าระดับน้ำที่สถานี P1 เท่ากับ5 เมตรเหนือระดับศูนย์เสาวัด หรือเท่ากับความสูงน้ำเหนือตลิ่ง 1.3 เมตรอันนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตรงกันได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูกันให้ดีนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของแผนที่น้ำท่วมครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้เปิดอ่านกันสำหรับแผนที่น้ำท่วม นะครับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานน้ำเขาได้มีการจัดทำระบบข้อมูลมากมายครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่ปัญหาก็คือการเผยแพร่ให้คนเอาไปใช้นี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมทรัพยากรน้ำเขาก็ออกมายกตัวอย่างแผนที่เสี่ยงน้ำท่วมทั่วไทยที่ทางสทนช.ได้จัดทำแล้วก็นำมาแสดงบนเว็บไซต์ที่สามารถเรียกดูชั้นข้อมูลต่างๆได้มากมายนะครับตั้งแต่ระดับลุ่มน้ำจนถึงเขตการปกครองจังหวัดอำเภอตำบลเทศบาลโดยเขาเนี่ยจะใช้ข้อมูลที่เป็นการทำงานร่วมกันนะครับมาบูรณาการมาทำงานร่วมกันกับกรมชลประทานนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับจะทำให้เรารู้ว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับสถานีระดับน้ำสูงเท่าไหร่นะครับพื้นที่ไหนสีแดงพื้นที่ไหนสีเหลืองพื้นที่ไหนสีเขียวก็จะมีการแบ่งระดับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยก็หลายคนก็คงสงสัยเนอะว่าเอ๊ะแล้วทำไมเชียงใหม่เนี่ยท่วมรอบแรกระลอกแรกไม่เท่าไหร่แต่พอมาระลอก2นี่หนักเลยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปวิเคราะห์เหตุน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอย่างรอบวันที่4ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ย ซึ่งผู้ประสบภัยหลายพื้นที่เขาก็บอกว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่เคยท่วมมาก่อนเรื่องนี้ครับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐก็อธิบายเอาไว้ว่าทางด้านฝั่งตะวันตกของลุ่มแม่น้ำปิงซึ่งเป็นลุ่มแม่น้ำ แม่แตงแล้วก็แม่ริมมีปรากฏว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมันมีฝนตกค่อนข้างที่จะเยอะเลยซึ่งฝั่งนั้นก็ไม่ได้มีตัวกักเก็บน้ำไว้เลยนะครับฝนที่ตกลงมาก็เลยเกิดเป็นน้ำท่าบ่าไหลลงมาในพื้นที่ลุ่มต่ำนั่นเองนะครับ ก็ลงมาที่แม่น้ำปิงเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เนื่องด้วยอาจจะมีลักษณะน้ำที่เป็นน้ำโคลนก็เลยทำให้ตัวสภาพลำน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ความสามารถในการรองรับน้ำเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะครับ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นั้นเนี่ยท่านก็ให้ความเห็นด้วยนะครับว่าน้ำที่ท่วมเชียงใหม่รอบแรกเนี่ยอาจจะเหมือนกับการชะล้างนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยที่โคลนเนี่ยสูงเป็นเมตรเลยนะครับเมื่อน้ำระลอกที่2เข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเป็นตะกอนเป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำอย่างมากเลยเพราะน้ำเองก็พัดพาเอาพวกโคลนต่างๆมาด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันครับหลังจากที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับได้สั่งการให้กระทรวง DE เร่งศึกษา Cell Broadcast Service เพื่อที่จะให้การเตือนภัยประชาชนนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับแล้วก็ได้มีการเปิดใช้ SMS เตือนภัยพื้นที่เสี่ยงด้วยโดยทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประชุมครม.และได้มีการสั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรียกสั้นๆว่ากระทรวง DE นี่แหละครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะอนุกรรมการ อำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยดินโคลนถล่มและศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มไปศึกษาครับถึงเรื่องของความเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในสถานการณ์ฉุกเฉินจากเหตุอุทกภัยเพื่อใช้สำหรับภารกิจต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรายงานตัวของอาสาสมัครการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบหลังเกิดปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเจอปัญหาเรื่องของความซ้ำซ้อนในการปฏิบัติหน้าที่ก็เลยทำให้การบริหารงานค่อนข้างที่จะเสียเวลาแล้วก็ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้ในการรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ด้วยนะครับรวมถึงการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ให้เกิดการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะให้เกิดความรวดเร็วด้วยในส่วนของภาครัฐภาคประชาชนนอกจากนี้ยังได้มีการเร่งรัดให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งดำเนินการใช้ระบบเตือนภัยฉุกเฉินหรือว่า Cell Broadcast Service เพื่อให้การเตือนภัยประชาชนนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยครับนอกจากนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์เองครับก็จะมีหน้าที่ในการออกประกาศตามสื่อวิทยุโทรทัศน์เพื่อแจ้งเตือนประชาชนอีกทางหนึ่งครับส่วนระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติฉุกเฉิน จะเสร็จประมาณไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ครับโดยในไตรมาสที่ 1 ของปีหน้าเนี่ยจะเป็นการทดสอบระบบและจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลสามารถที่จะ ส่งเข้าไปในทุกหมายเลขที่อยู่ในพื้นที่ในภัยพิบัติได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในการแจ้งเตือนภัยทางมือถือแบบ SMS หรือว่าข้อความสั้นนะครับทางปภ.เนี่ยเขาได้ร่วมมือกันกับทางกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงดีกรมอุตุนิยมวิทยาสทนช.สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำรวมถึงผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง AIS True และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเขาวางแนวทางการส่งข้อความการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยได้รับข้อมูลแจ้งเตือนภัยและสามารถที่จะเตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์อย่างทันท่วงทีลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับซึ่งทางปภ.เองจะเป็นหน่วยงานหลักครับในการออกข้อความแจ้งเตือนไปยังประชาชนพอศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะต้องเฝ้าระวังเนี่ยรวมถึงติดตามสถานการณ์เขาได้รับข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการพยากรณ์เขาก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลและส่งข้อความแจ้งเตือนภัยให้กับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทำการส่ง SMS ครับไปยังมือถือของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยรับทราบนะครับ การแจ้งเตือนภัยผ่านข้อความสั้นหรือว่า SMS เนี่ยเขาจะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า 12 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับและการแจ้งเตือนภัยแบบฉุกเฉิน 6 ถึง 12 ชั่วโมงนั่นเองแล้วก็ได้มีการเน้นย้ำเลยว่า SMS ที่ทางปภ.ส่งมาเนี่ยเชื่อถือได้ 100% นะครับ การแจ้งเตือนภัยผ่าน SMS ขณะนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการได้ทันทีครับถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ภัยที่เป็นไปตามเกณฑ์การแจ้งเตือนที่กำหนดแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนครับมั่นใจว่าข้อความแจ้งเตือนภัยจากปภ.ที่จะได้รับทางโทรศัพท์มือถือของท่านครับเป็นข้อความจากทางราชการมีความปลอดภัยและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ปภ.จะมีการกำหนดรูปแบบของข้อความการแจ้งเตือนครบทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นวันเวลาสถานที่ระดับความรุนแรงรวมถึงการปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยด้วยนะครับทั้งนี้เราก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลได้ที่ทาง LINE ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกดไปที่แอปพลิเคชัน LINE แล้วก็เพิ่มเพื่อน LINE ไปที่ ID @1784ddpm ได้หรือใครไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็โทรไปได้ที่สายด่วนนิรภัย 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันหรือจะติดตามประกาศแจ้งเตือนภัยได้ที่แอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert นะครับแล้วก็ Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM รวมถึงแอปพลิเคชัน X นะครับ @ddpmnews ได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการป้องกันตั้งแต่เนิ่นครับด้วยการที่จะเราต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงท้ายรายการจะมีการแนะนำครับ3แอปพลิเคชันเตือนภัยน้ำท่วมอยากจะให้ท่านเนี่ยโหลดติดเครื่องเอาไว้เลยรับรองว่าไม่พลาดข่าวสารสาธารณภัยอย่างแน่นอนครับแอปแรกครับก็คือ Thai Water ครับเป็นแอปพลิเคชันที่รายงานสถานการณ์น้ำและอากาศของประเทศไทยเราใช้แอปนี้ครับสำหรับการติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศของประเทศไทยมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสรุปภาพรวมเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำและอากาศสถานการณ์พายุปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาระดับน้ำในลุ่มน้ำปริมาณน้ำในเขื่อนแล้วก็การคาดการณ์ฝนและคลื่นในอ่าวไทยล่วงหน้าได้ถึง 3 วันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมี DPM Reporter นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันแจ้งเตือนสาธารณภัยที่ช่วยให้ประชาชนนั้นเข้าถึงระบบการแจ้งเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้เราก็ปรับตัวแล้วก็ฟื้นกลับจากภัยพิบัติได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนนะครับแอปที่3นะครับก็คือ DWR for Thai นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการข้อมูลข่าวสารของกรมทรัพยากรน้ำจะมีการรายงานสถานการณ์น้ำเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบสารสนเทศทรัพยากรน้ำที่มีอยู่นำเสนอข้อมูลข่าวสารบริการอิเล็กทรอนิกส์มีฟังก์ชันเพิ่มการแสดงผลข้อมูลการรายงานเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำถึง 24 ชั่วโมงเลยแล้วก็มีเมนูเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มด้วยนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับสำหรับการป้องกันสาธารณภัยถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนเราก็สามารถที่จะวางแผนได้ว่าควรจะรับมืออย่างไรและเมื่อเรารู้วิธีการรับมือก็จะทำให้เรานั้นได้รับผลกระทบลดน้อยลงหรือแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนครับและนี่คือช่วงรู้ทันสารพันภัยเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ รู้ทันทุกสาธารณภัย รู้ทันทุกการรับมือกับรู้ทันสารพันภัย